ฮัลโหล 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 อ้าวพี่โบเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้ไลฟ์นานมาก
<laughs>
สบายดีไหม
สบายดีครับผม
วันก่อนเพิ่งเจอกันอยู่เลยเนาะ
ใช่
โอเค โอ้ทุกคนเข้ามาแบบว่า50,000คนแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผมอโปณัฐวินครับ
อืม สวัสดีครับผม
ครับรับบทเป็นพอชครับในเรื่อง KinnPorsche The Series
สวัสดีครับ ผม โอเค สวัสดีครับผมไบเบิ้ลวิชภาสเมติกุลครับผมรับบทเป็นเวกัสใน KinnPorsche The Series
ครับ Hi for international fans, I'm Apo who play the role in Porsche in KinnPorsche The Series.
Okay. Hi, my name is Bible Wichpas Medical. I play the role of Vegas in KinnPorsche the Series.
โอเค ready ครับก็
พร้อมแล้วครับผม
วันนี้พวกเราจะมาบอกข่าวดีทุกคนมากๆว่าKinnPorsche The Series World Tour 2022 นะครับผม พรุ่งนี้ขายแล้วเวลา 10 โมงนะครับที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับผม ย้ำอีกทีนะฮะเวลา 10 โมงตรงทุกคนพร้อมกดบัตรกันได้เลยซึ่งแต่ว่า ขอย้ำเรื่องนี้ว่าจริงๆสิ่งที่ ทั้งโปแล้วก็ทีมงาน Be On Cloud ทุกคนน่ะ concern คือพวกเราไม่ได้อยากให้แบบว่า พยายามกดบัตรไปเพื่อ up ราคาขายคือสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่แบบว่าสะเทือนใจพวกเรามาก
อืม
เพราะว่าพวกเราอยากให้แบบว่า ทุกคนใช้สิทธิ์เท่าเทียมกันอย่างเต็มที่อ่ะแล้วแบบว่า อยากให้เพราะว่าทุกคนแบบตั้งตารอสิ่งนี้มาแบบว่ามากมากมายเลยเราแบบว่า happy ไบเบิลมีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหม
ครับผมเพื่อ ผมแฟนๆอินเตอร์นะครับผม So if you're in Thailand and you want to see the show on the 24th of July, the tickets open tomorrow. That's the 18th of June at 10 a.m., right? You can buy tickets for KinnPorsche the Series World Tour 2022 at thaiticketmajor.com. So if you're in Thailand, you want to stop by, make sure you wake up early tomorrow.
ครับผม 10 โมงของที่ประเทศไทย ก็plus 7 GMT เนาะ ครับ ก็
อืมอืม
ครับแล้วก็ ทีเนี้ยคือต้องบอกว่าในโชว์เนี้ยคือมันเจ๋งมากๆเพราะว่า พี่ปอนแล้วก็ทีมงาน Be On Cloud อ่ะเขาจะมานั่งคุยกับเด็กทีละคนเลยว่าแบบแต่ละคนมีมุมมองการมองโลกไง มีประสบการณ์ชีวิตยังไง ความสามารถส่วนตัวคืออะไร และพวกเขาจะดึงความสามารถพวกนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อืม
แม้เพราะแม้แต่เราเองก็แบบบ้าแบบ เฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอเค น้องไบเบิลก็จะบอกกับแฟนๆทั่วโลกว่า
คือ อย่างแรกเลยนะผมแล้วผมน่าจะแน่นอนว่าทุกๆคนนะอยากให้แฟนๆมาดูกันเยอะๆนะครับผม
ครับ
แล้ว สำหรับโชว์เนี้ยจะพูดได้เลยว่า production เนี่ยมันจัดเต็มมาก แล้วเรามีนักแสดงเยอะมาก แต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่าไม่ได้มีแค่นักแสดง16คนแน่นอนนะผมอันนี้แค่พูดไว้เฉย
ใช่ คือแค่พูดไว้นะ คือต้องรอดู ต้องรอดูว่าในโชว์มันจะเป็นไงบ้าง และ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่า พวกเราอ่ะไม่ได้มาพวกเราไม่ได้อยู่แค่ที่ประเทศไทย คือชื่อบอกแล้วว่ามันคือ World Tour พวกเราจะไปทั่วโลกแต่ว่าเริ่มที่กรุงเทพมหานครก่อนเป็นที่แรก
อืมอืม อืม
และทีเนี้ย
ใช่ครับผม
ประเทศที่เราจะไปเนี่ย คือตอนเนี้ย ทาง Be On Cloud กำลังดีลกับ Live Nation อยู่ ซึ่งพวกเราเนี่ยกำลังหาโปรโมเตอร์แต่ละประเทศนั้นๆ ให้โปรโมเตอร์คือผู้จัดงาน ให้ได้ผู้จัดงานที่
อืม
ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความสุขกับแฟนๆ ได้อย่างเต็มที่ที่สุด แต่ว่า
ครับผม
จะเป็นประเทศอะไรนั้นคือเรายังขออุบไว้ก่อน แต่ถ้ามันก็จะมีประเทศแบบใกล้ๆ มันมีอะไรบ้างนะไบเบิล
มีหินครับผมก็คือว่าประเทศแรกที่ พูดอาจจะไปนะครับผม หลังจากที่เราทำโชว์ที่กรุงเทพนะครับผม ก็
ยังไงยังไง
นิฮงโกะ นิฮง <laughs> ญี่ปุ่น ครับผม Japan นะครับผมหรือว่าประเทศใกล้เคียง
นี่ก็
maybe maybe
เออ
ยังไม่มีอะไรทางการนะครับผม
maybe ใช่แล้วถ้าเป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งยุโรปล่ะเราจะไปแบบอย่างเช่นประเทศไหนบ้างไบเบิลพอรู้ไหม
อืม อืมไม่แน่ใจพี่โป <laughs> Can you tell me?
<laughs> เราอาจจะไป อเมริกาใต้ หรือไม่ก็แบบอิตาลีอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าแบบแฟนๆเราฝั่งนั้นแบบให้การตอบรับดีมาก คือพวกเราแบบ appreciate มากๆครับผม ฝาก
ครับผม
บอกกับinternational fans หน่อยว่า ในโชว์มันจะมีอะไรบ้าง ไป
So for international fans, let me just recap everything that we talked about. First, if you're just joining us now, you can buy the tickets at Thai Ticket Major on the 18th for the show in Impact Arena on July 24th. That's at 10 a.m. tomorrow <laughs> on the 18th. And this show will be very, very, high production value. We have a lot of actors,
อืม
and for sure, there's not just going to be us 16 actors on stage for sure for the show. Right now, We're looking at maybe after Bangkok, maybe Japan or neighboring countries, South America, right? And คือ we want all of you to be able to come see us. We want to meet you all. We're very excited.
Yeah, because
Mm-hmm.
me and Be On Cloud, no, Pipon and Be On Cloud, they try to unleash our potential. I mean,
Mm-hmm.
actors of KinnPorsche the series. For example, our team unleash the hidden potential that we wouldn't know before, that we have this potential that we will see another us, of course.
Mm-hmm. Yes. แล้วคือเราอยาก Sorry, go ahead.
Go ahead, go ahead.
เราอยากย้ำอีกทีนึงว่าเราอยากเจอแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับผม We are very excited. We want to see all the fans from around the world. We really want to meet you and see all of you. We want to perform for all of you. And คือเรา <laughs> ครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าพวกเราอ่ะตั้งตารอทุกคนมากๆ แล้วก็แบบดีใจที่แบบทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลย เพราะว่าคือพวกแฟนๆทุกคนอยากเจอเราแน่นอน พวกเราก็อยากเจอแฟนๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือต้องขอแทรกนิดนึงว่าพวกเราดีใจมากที่แบบแฟนๆให้การตอบรับแบบตั้งหน้าตั้งตากดบัตรกันเยอะมาก
Yes.
เพราะอย่างล่าสุดก็มีแบบว่าอย่าง D7 ที่ให้ไปร่วมกิจกรรมกันแบบเพื่อได้รับสิทธิ์อะไรเงี้ย คือทุกคนก็เข้ามาร่วมเล่นเกมเนี้ยกันแบบกันเป็นแสนเลย คือแบบว่าแบบในทวีตเนี้ยแบบ200,000 300,000เนี้ย ซึ่งแต่ว่าเราคือทาง D7 เนี่ยเขาเลือกแค่100คนที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อ Pre-sale ซึ่งคือวันนี้ ในวันนี้มี100คนที่ได้สิทธิซื้อ Pre-sale ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้คือโซเอาไปแล้วนะฮะ ก็แบบขอบคุณทุกคนมากที่ให้การตอบรับดีมากๆครับ
อืม ครับผมแล้วเราไปอ่านคอมเมนต์ดีไหมครับพี่โบ
ได้เลย โอเค
Okay, we're gonna read some comments now. So if there's any international fans who would like me to read in English, I will read it. พี่โปเป็นไทยที่พี่อ่านอ่านได้เลยนะครับ
ได้ครับ แต่ว่าพี่อ่านไม่ทัน
Love you so much.
ไม่ทัน
Love you so much. Love you.
เขาบอกว่ากูกดบัตรไม่ทัน ไม่สิ เราต้องส่งกำลังใจและส่งความรักไปให้เขา
อ๋อ
ขอให้
อืม
วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีแล้วกดบัตรได้ทัน แล้วก็
ใช่ครับผม
ได้มาได้เปลี่ยนความรักกับพวกเรานะครับผม สาธุ
ใช่ครับผมขอให้โชคดีครับ โอ้
ไบเบิลอวยพร
Hello.
international fans หน่อยขอให้เราได้เจอกัน
So for international fans who want to meet us, we really, really want to meet you as well. We just want to wish you the best of luck in getting tickets however you can. I can't say much, but just I give you the best of luck, sending good energy, good vibes.
God bless you and your family.
Yes. <laughs>
Okay. Don't have any second thought. เขาบอกว่า Welcome to Myanmar. Welcome to
Please come to Singapore, Malaysia.
ครับ Love you for Myanmar. We love you too.
<laughs> Where is Gray?
<laughs>
Gray นอนพักอยู่ครับผม Gray is resting right now.
คือจริงจริงๆแล้ว อันนี้เป็นการไลฟ์ของเราครั้งแรกเลยไหมในการที่แบบว่าแบบ
การไลฟ์ร่วมกันใช่ป่ะ
ใช่โอ้ย
อือฮึโอ้ย
มาขัดจังหวะหรือเปล่าฮะ
ฮัลโหล
มีมาขัดจังหวะเปล่ามาขัดจังหวะอะไรหรือ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เปล่า
มา
สวัสดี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  Happy to see you นะ
สวัสดีครับ
ครับ ไหนขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าเนี่ยกำลังเห็นกำลัง
คิดถึงคิดถึง ไม่ไม่ไม่
อืม
สนุก
ไม่ไม่
no no อ่านคอมเมนต์เฉยๆครับผม
ครับ อ่านเผื่อด้วย
พี่มายวันนี้ไบเบิลหล่อไหม
รอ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 ตั้งแต่วันไปแฉแล้วเห็นอยู่
เอ้ย
อ๋อ
นัดกันแต่งตัวว่าแต่งตัวแบบแมทชิ่งกันดีเหลือเกิน
อ๋อเปล่าเปล่ามันเรื่องมันบังเอิญนะบังเอิญ
มันคือเรื่องบังเอิญแต่ว่าแบบตกใจมากๆไงวันนี้พี่มายมาพูดเกี่ยวกับ KinnPorsche The Series World Tour 2022 ซึ่งวันพรุ่งนี้เวลา 10 โมงเนี่ยวันที่ 18 มิถุนายนเราจะ
อย่างแรกบอกเลยว่าต้องขออนุญาตครูที่เขากำลัง train เราเนี่ย เพื่อโชว์ขอเขามาไลฟ์ก่อน
อืม
เพราะว่าทีมงานบอกว่า
อืม
สองทุ่มสิบห้า นะ ไปจะเอ๋หน่อย เราก็แบบเออไปจะเอ๋พี่จะขอไปเป็นก้างขวางคอหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยบึ๊บมา
อ๋อเหรอ อ๋อ
<laughs> แล้วก็เลยต้องขออนุญาตเขาออกมาจากไอ้ที่เขากำลังสอนอยู่ เพราะกำลังเตรียมตัวเพื่อโชว์นี่แหละ
อืม
อืม
week ที่ผ่านมาเป็น week ที่แบบได้พักผ่อนกันแต่ละคนก็ไปพักผ่อน
ครับ
แต่ว่าพอสตาร์ทหัว
อืม
week ปุ๊บโซโล่เลย
แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าพวกเราคือซ้อมหนักกันมาอยู่แล้วตลอดเวลาเพราะ
อันนี้ก็เลยแบบ
อืม
ว่ามันเป็นการเตรียมการมานานอะไรเงี้ยแล้วต้องบอกว่าแบบทั้งไบเบิลและพี่มายอ่ะไหนเล่าความรู้สึกที่เราได้ซ้อมเพื่อไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena เมืองทองธานีโปเชื่อว่าเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งในฝันของทุกๆคนแม้แต่โปเองก็ตาม
อืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วตื่นเต้นเพราะมันเป็นการสตาร์ทโชว์ World Tour ที่แรก
ครับ
แล้วก็ได้ยินข่าวเขาก็ซิปมาว่าไปหลายประเทศที่ confirm มาแล้วได้ยินว่า
ครับ
อิตาลี
เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไป
ผมชอบมากเลยว่ะ
ตามหามาเฟียที่ซิซิลีที่อิตาลีแล้วก็ไปดูโชว์ด้วยดูโชว์เราแล้วก็เขาบอกว่าจะมี
คิเมนเด
อเมริกาใต้
ครับ
ที่อเมริกาใต้
ใช่
อืม
ก็ ประเทศไหนพี่ลุ้นมากเพราะพี่ไม่เคยไปเที่ยวอเมริกาใต้
อืม
มันเดินบิน
เขาบอกมันไปยากมากนะรู้ป่ะ
ใช่บินนานมากคือบินทีก็คือ
ไปยากมาก อืม
แบบ10 กว่าชั่วโมงเกือบ20 ชั่วโมงในทำนองนั้นนะถ้าพี่จำไม่ผิด
อ๋อเหรอ
พี่ก็เลยตื่นเต้น แล้วตื่นเต้นจะได้ไปแบบ
อืม
อืม
เจอแฟนๆที่นั่นและที่สำคัญ ที่เอเชีย นี่คือเขาไม่
อืม
yeah
ยอมบอกเพราะพี่กระซิบถามเขาบอกว่ามันมีเอเชียด้วยไหมผมว่าพี่ก็ถามเขาว่ามันมีประเทศอะไรบ้างแต่เขาไม่ยอมบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวให้มันชัวร์ก่อน
อ๋อ
ก็เลยแบบตื่นเต้น
อ๋อแต่เมื่อกี้น้องไบเบิลเขาแบบว่า ทักเป็น แบบว่าพูดมานิดหน่อยเป็นภาษาของชาตินั้นๆที่เราอาจจะไป เมื่อกี้พูดอะไรนะไบเบิล
ไหน
อืม日本語は
<laughs>
อยู่ฮ่องกง
ญี่ปุ่น
อ๋อมีญี่ปุ่นมีไปญี่ปุ่นชัวร์ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้อย่ามาถามกันในนี้ดิ
maybe
ไม่เพราะเขาไม่ยอมบอกพี่จริงๆเขาไม่ยอมบอกพี่จริงเพราะว่าคือถ้าพี่ก็คาดหวังแบบโอ้พี่ไล่ชื่อประเทศมาเลยนะประเทศ1
<laughs> maybe
2 3 4 5 6 7 8แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ไปที่ไหนบ้างก็ตื่นเต้น และที่สำคัญพี่คิดว่าโชว์ก็อาจจะแบบแต่ละประเทศอาจจะนะอาจจะเป็นโชว์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อเออใช่
อืม
ใช่
หรือเหมือนกันอันนี้ไม่รู้
ไม่เขาบอกว่าแต่ละประเทศมันจะเป็นไงไบเบิล
อ่า ครับผมก็ขอบอกก่อนเลยนะว่า for the international fans each show will have small details that are changed in order to keep it exciting
<laughs>
<laughs> ก็คือประเทศสำหรับแฟนอินเตอร์นะครับเตรียมตัวรอได้เลยเพราะว่าแต่ละประเทศแบบโชว์ของแต่ละประเทศมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะครับผมก็คือตามความเหมาะสมของแต่ละประเทศครับ
อืม
เนี่ยคือทีมงานเขาเดินมากระแตะขาแล้วคิดบอกว่าไม่พูดไม่พูดแล้วขอร้องไม่เลิกพูดได้ไหมเขากลัว
ใช่
spoil
<laughs>
บอกไม่ต้องกลัวไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าเรา
เฮ้ย
รู้แค่ว่าเตรียมโชว์ตาม list เต็มที่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เฮ้ย
เพราะเราไม่รู้ part ของคนอื่นไง
อืมอืม
แต่เรารู้ part ของเราเต็มที่ก็
อือหือ
spoil รู้แค่ part ของพี่เหรอวะ
แต่ว่าแต่มีแทรกนิดนึงว่าอย่างในไอชีอีเงี้ยเขาก็จะมี side story ใช่ปะ side story ก็คือการแบบสลับบทกันไปมา เป็นไงพี่มายกับไบเบิลสนุกไหมที่ได้เล่นเป็นตัวละครอื่นๆในเรื่อง KinnPorsche
สนุกสนุก
สนุก
สนุก
ใช่แล้ว
ไอ้
แล้วอันเนี้ยคือ spoil กับแฟนๆว่ามันจะมี side story ที่อยู่ในคอนที่อยู่ในโชว์นี้ด้วย แต่ว่าใครจะเป็นหรือโชว์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องตามไปดู
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยพูดแล้วตื่นเต้น
อืม
พี่ตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่ากลัวพูดไปแล้วผิด ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลย
<laughs>
เวลามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เวลาพูดนอกเหนือที่เราแบบรู้แล้วกลัวจะเป็นแบบหมอกบอกทุกอย่าง
ไหนไบเบิลบอกกับ แฟนๆต่างชาติหน่อยว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เราได้ ซ้อมอะไรไป เตรียมตัวที่จะขึ้นแบบ Impact เป็นที่แรกเพื่อที่จะได้ไปเจอแฟนๆทั่วโลก
Mhm. So, as for international fans, as you know, we are preparing for our first show, the opener at Impact Arena on the 24th next month. And of course, we'll be flying all over the world to meet you all. We are training very, very hard to prepare for this. Everybody has a full set and full schedule. We're all working very, very, very hard. And we're very excited to see you all, and we're very happy and glad that there are people all around the world who want to see us and who want to meet us and who are always supporting us. And so we want to thank you.
อืม
แล้ว บอกกับแฟนๆทั่วโลกหน่อยว่าอันนี้แบบว่า มันเป็นไงบ้างกับการที่นอกจากการได้เล่น KinnPorsche The Series แล้ว Bible เนี่ยหรือว่าแม้แต่นักแสดงทุกคนใน Be On Cloud เนี่ยเขาได้ขึ้นโชว์ แล้วก็จริงๆแบบ เป็นเรียกว่า เป็นตัวแทนคนไทยในการส่งความสุขไปทั่วโลกเลย
อืมครับผม ก็ในฐานะที่เราเป็นศิลปินไทยนะครับผมศิลปินไทยที่จะ เราได้มีโอกาสที่ดีมากที่จะได้ สร้างความสุขให้กับ แฟนๆทั่วโลกเลยครับ แล้วก็รวมถึงไทยด้วยครับ แล้วการที่ได้ทำแบบนี้มันเกินฝันมากเลยครับผม ก็เดี๋ยวแปลให้นะครับ So for international fans, getting this opportunity as you know, Thai artists, we have the opportunity to create happiness for people all around the world, and that's a huge honor for us. And to me personally, I feel like it's more than a dream come true. It's like a dream that I didn't know that I even had. But then now that I have this opportunity, it's such an honor. So thank you.
คือ <coughs> พี่ถามความรู้สึกพี่บ้างปะจริงๆจริงๆมันมีความรู้สึกหนึ่งที่พี่ตื่นเต้น
ได้ได้เอาเลย
ได้ได้
คือจริงๆพี่ตื่นเต้นมากที่สุดเพราะว่า พี่ไม่คิดว่าพี่จะมีโอกาสได้ขึ้นสลิงใน Impact มาก่อน
เฮ้ย
อ๋ออ๋อฮะ
อะ
ฮะ
อันนี้คือ
พี่พูดเล่นพี่พูด
What?
spoil เหรอ
เล่นพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
เอา
<laughs>
พี่พูดเล่น
ทุกคนตรงนี้คือเบอร์มาแล้วนะ
โปกับเบิ้ลตกใจเฮ้ยเฮ้ย มาขึ้นสลิงแล้วกูต้องทำอะไรใช่ไหม โอเคโอเคโอเคครับ
ไม่โปจะหยิบ ไม่โปหยิบโทรศัพท์มาโทรหาพี่กิฟต์แล้ว ฮัลโหลครับ
อืมมีด้วยเหรอ
ได้เหรอ
แต่ว่ามัน ก็หนักจริงๆเพราะตอนนี้ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดแล้วที่ซ้อมอยู่ ก็พอดีเขาสะกิดว่าเดี๋ยวพี่คงต้องเข้าไปต่อแล้วเพราะว่า
อืม
มาแทรกระหว่างกลางคลาส
แต่ว่า
โอเคไปแล้วครับ
ขอบอก แต่ว่าขอบอกนิดนึงว่าเมื่อกี้มีแฟนๆบอกว่าแบบโหภารกิจส่งความสุขไปทั่วโลกอะไรเงี้ยแบบ เขาตื่นเต้นขนลุกแทน ให้พี่ไมค์บอกความรู้สึกก่อน
อืม
ให้พี่ไมค์บอกความรู้สึกก่อนไปว่ารู้สึกไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆคือเป็นความรู้สึกดีๆเพราะว่านอกจากจะได้ส่งความสุขไปแล้วยังจะได้เจอกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆหลากหลายประเทศ แล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่า ทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป และก็จะได้ทำอะไรที่แบบชีวิตนี้คิดว่าไม่น่าจะได้ทำด้วยในหลายๆคนพี่เชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
ซึ่งการได้เห็นอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
ผมว่าพี่ว่าน่าจะมีความสุขไปด้วยกัน
อืม
พูดได้ไม่เยอะว่า
เขาสะกิดยังเขาสะกิดยัง
เขาจะกีดแบบมาไปแล้วครับต้องไปแล้ว
<laughs>
บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวต้องไปแล้ว
ทุกคนบ๊ายบาย
see you see you
สวัสดีครับพี่ไมค์ครับผมสวัสดี
ครับ
see you
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
guys บ๊ายบายครับ
มีความสุขมากที่ได้เห็นหน้าพี่ไมค์เหมือนแบบไม่ได้เห็นมานาน
โอเค
แล้วเขาแบบแบบเขาไปชาร์จพลังมาเขาแบบว่าดูแบบ เปล่งปลั่งเนาะ แต่ว่าพวกเราก็
อืม
ตั้งหน้าตั้งตาซ้อมกันต่อไปไม่เป็นไรเราจะไปมีความสุขในโชว์วันที่24กรกฎาคมเดือนหน้าครับผม
อ๋อ คือบอกพูดวันที่24มันเหมือนไกลนะแต่ว่าจริงๆแป๊บเดียวเอง
ใช่ แล้วไงไบเบิลมีอะไรจะ
ครับผมก็
พูดคุยไหม
ครับผม ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับอยาก พูดอีกทีนึงว่า อยากขออวยพรทุกคนครับผมอวยพรว่า ในการกดบัตรพรุ่งนี้ <laughs> ขอให้เป็นไปอย่างที่ต้องการนะผม อวยพรอยู่ส่ง <laughs> ส่งกำลังใจไปให้ครับผม พี่โบมีอะไรเติมไหม
ก็ อย่างที่ไบเบิลบอกพวกเราก็เป็นแบบกำลังใจเชียร์ทุกๆคนอยู่แต่ว่าที่สำคัญนอกเหนือจากการกดบัตรตอน 10 โมงวันพรุ่งนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่ในโชว์เรามีเซอร์ไพรส์กับ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นคือต้องขอย้ำอีกครั้งจริงๆว่า อย่ากดบัตรเพื่อไปอัพราคานะฮะคือไม่อยากให้ทุกคนเสียใจจริงๆมัน
อืม
เรา พวกเราตั้งใจมากๆแล้วก็จริงๆแล้ว เรามีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับแบบอยากให้ตั้งตารอกันอยากให้แบบว่าฟังประกาศว่า
อืม
เป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเริ่มซื้อบัตรกันแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอยากให้ทุกคน
อืม
หลังจากที่ได้บัตรมาแล้วจริงๆแล้วสิ่งที่ จริงๆอยากดูนะจริงๆแล้ว ทาง Be On Cloud อยากดู reaction อยากดู reaction ว่าหลังจากความรู้สึกหลังจากที่กดบัตร แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง พอรู้ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้มาเจอกันมาแลกเปลี่ยนความสุขกันนะเป็นยังไงบ้าง ครับผม
อืม อืมโอเคครับผม แล้ว จริงๆอยากฝากเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วกันนะเผื่อมีแฟนอินเตอร์
เอาเลย
ที่อยู่ในประเทศไทย
ครับแล้วก็ฝากบอกว่า
โอเคครับ so again เอา
อย่าอัพราคาบัตร ครับ
โอเคได้ครับผม So for our international fans that are in Thailand again, we would just want to wish you luck for getting the tickets tomorrow at 10 a.m. We hope that it goes well and that you get what you desire. And we want to strongly suggest again that if you get the card, please do not resell it because it is so it's fair for everybody. That's the stance that our company takes. And if you want to, we would love to see the reaction that you get. So if you get the card, maybe record your reaction and then share it to the tag. We would love to see your reaction. So yeah, thank you.
ครับแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องบอกว่าพวกเราต้องขอตัวก่อนแต่เดี๋ยวจะมี ใครเข้ามาอีกเข้ามาเซอร์ไพรส์ก็รอดูกันเอ้ยจริงๆทุกคนรู้นี่ก็คือน้องบาโค้ดกับน้องเจฟใช่ไหม
อืม ใช่ครับผม
ใช่คือจริง
แต่จริงๆระหว่างรอเราก็อ่านคอมเมนต์
ๆได้เลย
ระหว่างรอ
ทำไมคอมเมนต์พี่ค้าง
เจฟกับบาร์โค้ดก็ได้นะครับผม
พี่ว่าพี่ก็ไฮเทคอยู่
Nice work <laughs> บิลมา nice work
ไหนอะ
thank you
บิวมาเหรอไหนเหรอ
<laughs>
ทำไมคอมเมนต์ผมไม่วิ่งอะ
Thank you for translating. No problem. I got you guys. <laughs>
หุยมาแล้วโอ้โห
อ๋อนี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
Hello
สวัสดีครับเจ้าเจฟ
Oh Jeff
guys Jeff Sutter
what up
ซาเด
Jeff what up Jeff
สวัสดีครับพี่โปสวัสดีทุกคนครับ Hello guys, this is Jeff Sutter.
โอเค เดี๋ยวมอบ
Yeah.
อ้าวพี่โปหายไปแล้ว
ก็คือหลุดไปเลย เพราะว่ามันสองคนเน็ต
เลยไป
พี่
โอเค
ใช้เน็ตแรงกันนิดนึง
มาแล้ว
ฮะโอเคมาแล้ว
พี่โอเคมาแล้ว
เดี๋ยวผมมอบ
โอเค ขอมอบ
หน้าที่ translator ให้เจฟแล้วนะครับผม
Yeah, let's go.
ครับผมเจฟพระเจ้าเจฟ
<laughs> ผมชอบที่พวกคุณกลัวการ spoil กันนะ ผมชอบมากเลย
กลัวมากกลัวมากมากมาก
เมื่อกี้คุณแอบดูอยู่เหรอ
ผมแอบดูอยู่ตลอดเลย
อย่าให้หลุดนะ
แล้ว
พอจะ spoil ปุ๊บคุณก็ส่งให้อีกคนนึง
เจฟ
อย่าให้หลุดนะ
นี่เจฟกับไบเบิลไม่รู้ว่าเมื่อกี้แบบเห็นทันหรือเปล่าที่พี่ปอนเข้ามาเม้นคือระหว่างที่พี่มายพูดอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว เหมือนพี่มายจะพยายามเหมือนพี่มายจะมีสายที่จะหลุด spoil ใช่ป่ะพี่ปอนก็เข้ามาพิมพ์ว่า เดาไปเถอะไม่ถูกหรอก
<laughs>
<laughs> ได้
แล้วก็เพิ่มความกดดันให้อีกว่า ฉันจะพูดอะไรหรือเปล่านะ แต่พูดอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ
เออ
ก็
เออ
ใดๆก็ตาม เจโหเจฟอยากฟัง ท่อนฮุกหรือเพลงใดๆก็ได้ของแบบ แค่เธอหน่อยได้ไหม สักนิดนึงก่อนที่พวกเราจะไป
อ่ะก่อนที่จะไปกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูในโชว์ซึ่งในโชว์เนี่ยมันมีมากกว่านี้แน่นอน
ครับ
ไม่ใช่แค่การร้องเพลงแค่เธอในเวอร์ชันที่ทุกคนได้ยินกันแน่นอนนะครับผมก็
ครับ อับอะ
รอติดตามกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็กลัวการ
อืม
spoil เหมือนกัน <laughs> นะฮะโอเคเรามาสักท่อนแล้วกัน
ครับ
มามา
โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไป นานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา
โอ
Why don't you stay? Yeah.
โอ้ยเย่ เก่งมากเจฟ แล้วน้องบาร์โค้ดอยู่ไหน
โอเคครับผม แล้วน้องมาเข้าจอยไม่ได้เพราะว่ามันจ่ายได้แค่สี่คน
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อ
เราพวกเราต้องลากันก่อนนะครับผม
โอเค โอเคมี better go นะครับ ขอบ
ไปด้วยก่อน
Yeah, so ขอบคุณทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับเจอ
คุณ
แล้วเจอ
กันครับ
แฟนๆมากครับ
กันเจอกัน
ผม
ผม
ไบเบิลเจอกันพี่โปครับ
Good luck ครับ Do your best สวัสดีครับเจฟบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ